อารมณ์ ความรู้สึก ในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันเลย บางวันก็รู้สึกดี มีความสุขกับชีวิต บางวันก็หมดพลัง ความหวังที่มีก็จางหายไป บางวันก็สับสนวุ่นวาย หาความสงบให้กับจิตใจไม่ได้ แล้วจะอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่คงที่ได้ยังไง เคยมีคำกล่าวไว้ว่า ให้อยู่กับความรู้สึกดีอยู่เสมอ ความรู้สึกทุกอย่างคือพลังงาน พลังงานจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้าหากัน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่กับความรู้สึกดีได้ตลอด แต่ก็รู้ว่าความรู้สึกดีมันมีผลทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไง เมื่ออารมณ์ความรู้